สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมแบบถูกๆกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมก็เลยแนะนำร้าน Easycard นะครับผมสะดวกปลอดภัยบริการดีแน่นอนนะครับผมก็จะมีแพ็คตามที่ผมขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับสแกนบาร์โค้ดนะครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย หรืออาจจะไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปกดได้นะครับซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอนและมีทุกแพ็คในเกมนี้นะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับ NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมในเกม Honkai:Star Rail กับผม NT Channel นะครับผมไอ้พูดไปยังวะน่าจะพูดไปแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเราจะมาพูดถึงนะครับผมสำหรับคำนวณเพชรคร่าวๆแล้วกันนะครับผมที่ผมทำคลิปวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น quest หรือเป็นนู่นนี่นั่นนะครับผมในการหาสำหรับคนที่ตันแล้วนะครับผมเออเราจะมาพูดถึงแล้วกันนะครับถ้า end game ไปแล้วเนี่ยเราจะหาเพชรยังไงบ้างและไอ้เพชรพวกนั้นน่ะถ้าแยกแต่ละตู้เนี่ยเราต้องดอนกี่ตู้นะครับผมถึงจะได้การันตีนะครับผมก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ครั้งแหละการันตีอะเนาะโอเคเนาะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมซึ่งตัวละครใหม่ๆนะครับผมมาทุกๆกี่วันใช่ไหมต้องมีคำถามนี้นะครับซึ่งผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับตัวใหม่นะครับถ้ามันดูจากไอตอนนี้นะครับผมที่มันมีตัวใหม่อยู่นะตอนนี้เนาะน่าจะห่างกันทุกๆตัวนะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับผมทุกๆตัวมีเวลาหาเพชรตัวละครใหม่ๆยี่สิบเอ็ดวันครับถ้าเป็นสายฟรีมันก็ยากอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะสุ่มตู้นี้แล้วก็ได้ตู้ต่อไปมันยากครับผมวันนี้เราจะมาเลยคำนวณคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ายี่สิบเอ็ดวันนี้เราสามารถหาเพชรได้จากตรงไหนบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกเลยครับผมฟังก์ชัน quest นะครับผมซึ่ง quest ตรงนี้นะครับก็เล่นง่ายมากๆมันคือ quest รายวันนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นการเก็บแต้มนะครับตรงนี้ก็จะแจกเพชรหมดเลยซึ่งเห็นไหมได้สิบเพชรสิบเพชรสิบเพชรนะครับผมสิบห้าเพชรแล้วก็สิบห้าเพชรนะครับซึ่งหนึ่งวันนะครับผมเราสามารถได้เพชรตรงนี้หกสิบเพชรครับผมในต่อวันนะและทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันผมได้คำนวณมาเป็นคร่าวๆแล้วก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เพชรนะครับผมที่เราจะได้จาก quest ประจำวันตรงนี้นั่นเองนะครับผมอย่างต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงตรงนี้บ้างครับผมนี่เลยที่เราอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็คือการผ่านแต่ละโลกกันแหละก็แบบเราตีโลกไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะสามารถได้แต้มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งผมจะอ้างอิงจากแต้มของคนในกลุ่มแล้วกันนะครับก็คือแต้มตันที่ เจ็ดพันห้าร้อย แต้มนะครับเขาจะได้เพชรทั้งหมดนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพชรเลยนะครับผมสำหรับการทำแต้มตรงนี้หมดนั่นเองนะครับซึ่งแต้มจะเพิ่มได้ยังไงนะครับก็จะสามารถการที่เราผ่านโลกไปเรื่อยๆนะครับผมและรอมัน reset นะครับผมแต้มตรงนี้ก็จะเพิ่ม limit ไปเรื่อยๆนะครับผมจาก สามพันห้าร้อย เป็น ห้าพัน เป็น เจ็ดพันห้าร้อย อะไรประมาณนั้นนะผมก็อยู่ที่เราอยู่โลกไหนด้วยนะครับผมและเราขยันหรือเปล่านั่นเองนะครับผมตรงนี้นะซึ่งเพชรที่ผมดูมามันได้ไม่เท่ากันเว้ยบางคนบอกได้เท่ากันนะครับแต่ผมไปส่องมาผมได้แค่หนึ่งร้อยห้าเพชรใช่ไหมแต่ผมไปดูคนที่ เจ็ดพันห้าร้อย แต้มอ่ะมันได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพชรนะครับผมเราเลยอ้างอิงจากแต้ม เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะรีทั้งหมดเจ็ดวันใช่ไหมก็คือเราสามารถฟาร์มตรงนี้นะครับได้สามสัปดาห์เลยนะครับผมซึ่งยี่สิบเอ็ดวันนี้นะครับผมเราจะได้เพชรจากตรงนี้นะครับผมอยู่ที่สี่ร้อยห้าเพชรเลยนะครับจากอ้างอิงจากแต้ม เจ็ดพันห้าร้อย เนาะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะแจกอยู่แล้วแหละนะครับผมก็คือ ทำภารกิจนะครับผมกิจกรรมเลยนะครับซึ่งกิจกรรมนะครับผมเรานะครับจะได้ยี่สิบเพชรเมื่อเราดู skill ตัวละครนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยนะครับผมเราเข้ามาให้ดูแล้วนะครับนี่เลยเพียงแค่ทุกคนนะครับผมทดลองตัวละครใหม่ๆนะครับผมเราจะได้ยี่สิบเพชรฟรีๆนะครับซึ่งผมดูจากทรงแล้วน่าจะมีให้ทุกตัวละครอยู่แล้วนั่นเองนะครับอย่างต่อไปนะครับผมเราก็จะพูดถึงในแต้มเอามาแลกกันบ้างละกันนะครับผมซึ่งแต้มนะครับจะ reset นะครับผมทั้งหมดนะครับหนึ่งเดือนเลยเราก็แนะนำนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับผมแนะนำว่ามาแลกก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้มันหาได้อยู่แล้วตาม map นะครับแต่อันนี้คือหนึ่งสัปหนึ่งเดือนมันมีทีนะครับผมแลกได้ทั้งหมดห้าใบนะครับผมซึ่งแต้มนี้หาได้จากการสุ่มตัวละครใบเทาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแนะนำว่าควรมาซื้อทุกๆเดือนละกันนะครับผมเลขอย่างหนึ่งเลยละกันนะผมคือพรนะครับผมพรแห่ง อัมพันธ์นั่นเองนะครับพึ่งพรแห่งอัมพันธ์คืออะไรนะครับผมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะเล่นยังไม่ถึงซึ่งส่วนตัวผมก็ยังเล่นยังไม่ถึงแหละเอาพูดตรงๆเลยละกันนะครับ ซึ่งมันก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการฟาร์มนะครับผมในแต่ละด่านนะครับซึ่งถ้าเราผ่านครบสิบห้าด่านไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมติ๊กให้ดูนี่ครับผมซึ่งผมไปถามคนที่เล่นไปแล้วนะครับผมเขาได้บอกนะครับผมว่าแต่ละด่านเนี่ยก็จะเงื่อนไขแบบนี้แหละแต่ถ้าเราผ่านสามดาวนะครับผมเราจะได้เพชรนะครับผมต่อด่านนะครับหกสิบเพชรเลยซึ่งทั้งหมดนะครับมีสิบด่านนะครับผมสำหรับไอ้โหมดใหม่นะครับก็ได้ทั้งหมดหกร้อยเพชรนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะรีประมาณสิบห้านะครับผมน่าจะวันที่สิบห้ากับวันที่หนึ่งนะครับที่มันจะรีนะครับเท่ากับว่าครึ่งเดือนนะครับที่มันจะรีในแต่ละทีนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้มาแทรกผมนะครับก็สามารถมาแทรกได้เลยนะกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้เพื่อนๆละกันนะครับที่มาตอบตรงนี้นะซึ่งถ้าทำตามที่ผมบอกทั้งหมดนะครับในกรณีแรกนะครับผมเราจะได้นะครับผมเพชรนะครับทั้งหมด สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับถ้าเอาเพชรนะครับผมไปซื้อนะครับตั๋วสุ่มนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเพชรนั่นแหละเราก็จะได้ทั้งหมดนะครับผมสิบสี่ใบนะครับผมแบบจุกๆเลยแต่ถ้าเรานะครับผมเอาแต้มตรงนี้มาแลกด้วยนะครับห้าใบเท่ากับว่าเราจะได้ใบทั้งหมดสิบเก้าใบนะครับผมสำหรับในการดองนะครับยี่สิบเอ็ดใบในแต่ละตู้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะไม่รวมกับไอ้พวกอันนี้ทั้งหมดนะครับผม quest จิปาถะนะครับที่เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมในเกมนะครับมันก็จะมีแจกเพชรอยู่แล้วนะครับถ้าเราไปทำภารกิจตรงนี้เล็กๆน้อยๆยี่สิบเพชรห้าเพชรสี่เพชรอะไรพวกนี้มันก็จะมีแจกอยู่แล้วตรงนี้เราไม่ได้รวมและก็อีกอย่างหนึ่งเลยไม่รวมกิจกรรมที่จะมาในอนาคตแล้วก็ไม่รวมกิจกรรมพวก Code ต่างๆที่เกมจะแจกตั๋วสุ่มเหมือนตอนตอนอดีตที่มันเคยแจกมาเราก็ไม่ได้รวมรวมถึงนะครับไม่รวมกับความสำเร็จที่เป็นเพชรให้เราด้วยเราก็ไม่ได้รวมนะครับผมสำหรับความสำเร็จตรงนี้เลยซึ่งถ้าเล่นไปเรื่อยมันก็เพิ่มมาให้ทีละนิดอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เนาะแต่ผมไม่ได้รวมเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับถ้า end game แล้วเพื่อนๆสามารถหาเพชรได้จากไหนบ้างนะครับผมซึ่งอนาคตอาจจะมีเพิ่มมามากกว่านี้ด้วยรวมถึงนะครับผมกรณีที่สองนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับผมซื้อบัตรกำนันนะทุกคนนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมซึ่งบัตรกำนันนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับได้สามสิบวันเลยนะครับผมเก้าสิบเพชรนะครับก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนก็ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมถ้าเรามารวมกับไอตอนแรกด้วยนะครับเท่ากับว่าได้เพชรประมาณ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับผมและก็ได้ตั๋วสุ่มประมาณ สามสิบเอ็ด ใบ รวมถึงนะครับผมเราก็จะได้ตั๋วสุ่มในการซื้อการแลกมาอีกห้าใบก็เท่ากับว่าได้สามสิบหกใบนะครับถ้าเราซื้อบัตรกำนัลตรงนี้ด้วยนะครับก็เติมกับ Easycard นะถูกกว่าเติมเองแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เนาะแวะขายของนิดนึงซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับผมอันนี้เราจะคุยเรื่องการที่เว้นแต่ละตู้นะครับผมยี่สิบเอ็ดวันนะครับเราไม่ได้รวมถึงการที่ตู้ตัวละครตัวนี้มันจะอยู่อีกแปดวันเก้าวันสิบวันแบบเซเร่อย่างเงี้ยเราไม่ได้รวมแบบว่าจะนับอีกแปดวันนะครับเราไม่ได้รวมนะครับซึ่งยังไงทุกคนก็ต้องได้มากกว่าที่ผมพูดอยู่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆจะคำนวณนะครับผมสำหรับการที่ระยะห่างตู้แล้วก็ตู้จะอยู่กับเราไปอีกกี่วันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปคูณสองได้ละกันนะครับผมเออเพื่อนๆก็สามารถนะครับผมเก็บเพชรแล้วก็ลองคำนวณเล่นๆนะครับผมว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครตามที่เราดองไว้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นคาฟก้านะครับหรือว่าเบสนะครับตัวละครที่น่ารักและหล่อเท่มากๆนะครับเราก็อยากจะได้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมโดยไม่เก็บเพชรนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆจะเก็บเพชรทันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่ผมลองคำนวณเล่นๆนะครับผมคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายเนาะเพื่อเป็นแนวทางคร่าวๆแล้วกันนะโอเคแล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้แหละนะครับผมชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆนะครับผมและบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.